สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะ เพจขายส่งแหนแดงนะคะ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือช่อง YouTube นะคะ สาวสกลคนภูไทนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะกับคำถามที่ว่าเลี้ยงแหนแดงนะคะ ในคลองน้ำได้หรือเปล่านะคะ นี่ดูอันนี้นะคะพามาดูเลยนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะที่ทางร้านนะคะไม่แนะนำให้เลี้ยงในคลองน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแหนไม่สวยนะคะ นี่เรามาสังเกตเห็นแหนนะคะที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรริมตลิ่งเนาะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในน้ำนะคะ อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องไปถึง น้ำด้วยนะ น้ำในคลองนะคะ มันเหมือน น้ำไม่สะอาดนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีสารอาหารณที่นี้ก็คือหมายถึง ในส่วนของ ปุ๋ยนะคะที่ เพจของเรานะคะ แนะนำก็คือแนะนำเป็นขี้บัวแห้งนะคะ นี่ก็จะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็แหนก็แบบนี้เลยค่ะ ลักษณะเป็น สีแดงๆนะคะ แล้วก็ต้นเล็กต้นเล็กมากนะคะ แทบจะแบบ ไม่มีต้นที่แบบ สวยเลยนะ มันคือจะออกสีแบบ ส้มๆนะคะ แดงๆนี่แบบนี้เลยก็เลี้ยงในคลองเนาะเพาะเลี้ยงในคลอง นะคะ นี่ถามว่า เขาขยายไหมอันนี้เขาขยายนะคะเขาขยายแต่ว่ามันก็แบบนี้ค่ะได้แค่นี้คือต้นไม่สวยเลยนะคะ นี่ ออกสีส้มๆเนาะเหมือนคล้ายๆจะกึ่งตายกึ่งรอด <laughs> อะไรประมาณนี้ นี่ แต่สังเกตดูที่อยู่ริมตลิ่งนะคะเขาก็เขียวนะ แต่ว่าต้นไม่ใหญ่เนาะเหมือนกับเขาไม่ได้รับสารอาหาร แบบดังเต็มที่นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะหยิบขึ้นมาดูหน่อย นี่อันนี้นี่ต้นจะเป็นแบบนี้ค่ะแหนแดง นี่ ดูค่ะ <laughs> นี่นะคะเป็นเหตุผลแรกเลยนะคะ แล้วก็เหตุผลที่สำคัญมากที่ร้านนะคะ แนะนำให้ลูกค้านะคะ เตรียมบ่อก็คือ เตรียมบ่อนะคะ ก็คือลูกค้าสะดวกเป็นกะละมัง หรือว่าจะเป็นบ่อปูนก็ได้นะคะ บ่อผสมปูนอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ ขอแค่แบบอย่าเอาไปเลี้ยงในคลองน้ำหรือสระน้ำนะคะ ที่แบบ ใหญ่ๆแบบนี้แล้วคือมันดูแลไม่ทั่วถึง แล้วก็อีกอย่างก็คือไม่มีสารอาหารให้แหนแดงของเรานะคะ นี่เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ฝากเตือนลูกค้ามือใหม่ด้วยนะสำหรับท่านใดนะคะ ที่จะนำไปเลี้ยงนะคะในคลองนะคะ อันนี้สำคัญเลยนะลูกค้า ถ้านำไปเลี้ยงในคลองแล้วมีสภาพแบบนี้ก็ ถ้าคุณยินยอมที่จะเลี้ยงในคลองหรือว่าสระน้ำใหญ่ๆ แล้วมีสภาพแบบนี้คุณก็ต้องยอมรับสภาพไปนะคะ คือทางเพจนะคะ ก็แนะนำลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ซื้อแหนกับทางเพจไปนะคะ ก็ให้เตรียมบ่อนะคะ เตรียมบ่อให้เขาต่างหากเนาะ ซึ่งจะมีดินมูลสัตว์แล้วก็น้ำนะคะ น้ำไม่เยอะนะคะ แต่อันนี้สังเกตดูในคลองก็จะมีน้ำเยอะหน่อยนะคะ นี่ดูสังเกตดูนะคะ นี่แหนที่อยู่ในพื้นดินเนาะ แต่เขาไม่ตายนะ คือเขาก็อยู่ได้นะคะ เนี่ยเขาก็ดูดน้ำจากริมตลิ่งเนาะ นี่ก็ได้ก็แต่ว่าต้นเขาก็ยังเล็กอยู่นะคะ ถือว่าก็เขียวอยู่นะ แต่ว่าต้นก็ยังเล็กอยู่ ก็คือมันไม่ได้ใหญ่เหมือนของเราที่เพาะเลี้ยงในบ่อที่เราเตรียมไว้เรียบร้อย ก็คือมีสารอาหารครบ แล้วก็มีน้ำไม่ได้เยอะแบบนี้ค่ะ ก็แตกต่างกันเลยนะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ในมุมนี่ก็สังเกตได้เลยค่ะ มุมขวาเห็นไหมคะ จะดอกใหญ่นะคะ แล้วก็รากยาวนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงมาก แตกต่างกันมากเลยค่ะ ราวฟ้ากับดินเลยนะ ที่แบบเลี้ยงแบบไม่ได้ใส่ใจอะไรแบบนี้ คือซื้อแหนมาแล้วก็ทิ้งเขาในคลองแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้อยากเตือนมือใหม่เนาะ คือท่านที่ยังสงสัยแล้วก็ยังเพาะเลี้ยงไม่เป็นนะคะ ก็สามารถทักมาถามทางเพจได้นะคะ ว่าขั้นตอนการเลี้ยงขั้นตอนการเตรียมบ่อเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเพจเรานะคะ ไม่ได้ให้บริการแค่ในส่วนของการซื้อขายกันเท่านั้นนะคะ ก็คือมีให้คำปรึกษาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่ที่ยังไม่ซื้อแหนกับร้านเรานะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะคะ คุยถูกใจถูกคอแบบนี้ค่ะ ถึงซื้อขายกันเนาะ แล้วก็ระหว่างนะคะ ระหว่างการซื้อขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เราส่งเลขพัสดุให้ลูกค้า แล้วก็ติดตามนะคะว่าแหนถึงหรือยัง แหนถึงแล้วสภาพเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของเกิดความเสียหายในระหว่างขนส่งร้านเคลมให้ฟรีลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีบริการหลังการขายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้มาดูแหนที่อยู่ริมตลิ่งแล้วเขามีเหมือนคล้ายๆหนอนผีเสื้อมาไข่นะคะ นำมาวางไข่ใส่แหนนะคะ เห็นไหมคะ สีขาวๆตรงกลางลำต้นนี่ค่ะ อันนี้ดูแลยากด้วยนะ คือเราก็ดูแลยากตรงที่แบบหนอนมันลงแล้วเราไม่รู้ พอหนอนลงนะคะ ก็ทำให้เสียหายไปหมดเลยนะคะ อันนี้อันเล็กๆเหมือนปีกผีเสื้อนี่จะเป็นแหนเป็ดเล็กนะคะ นี่สำหรับแหนแดงของเราก็จะเป็นต้นนี่เลยใหญ่ขึ้นมา นี่แบบนี้นะคะ ก็มีหนอนอีกต่างหากนะคะ ดูแลแบบนี้คือบอกตรงๆหนอนมันไม่สวยแล้วคุณค่าทางอาหารมันก็จะหายไปนะคะลูกค้านะ นี่ นี่มันต้นไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเนาะคือลูกค้าซื้อไปก็เราอยากให้ลูกค้าค่ะเพาะเลี้ยงแหนแดงให้เหมือนกับร้านเรานะคะ นี่ก็ต้นสวยรากยาวนะคะ นี่พอใครมาดูแหนของเราเราจะได้ไม่อายคนอื่นนะคะ ลูกค้านี่แบบนี้เลย คือทางเพจก็เหมือนกันนะคะฟาร์มของเรานะคะ ดูแลแหนแดงเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลนะคะ ตอนเช้าตอนเย็นนะคะ ระวังไม่ให้หนอนมาลงแหนเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ดูแลระดับน้ำแบบอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในส่วนของมูลสัตว์ก็ไม่ให้เค็มเกินไปนะคะ ไม่ให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีพอดีนะคะ เพราะว่าแหนนะคะ ในการเจริญเติบโตนะคะ ก็ต้องมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนฤดูฝนลูกค้าต้องใส่ใจให้เยอะๆมากๆเลย เพราะว่าร้านเราเคยเจอมาแล้วนะคะ เจอพายุนะคะ แค่ 2-3 วันนะคะ น้ำเต็มบ่อไม่สามารถไปตักน้ำแบบออกได้หรือดูดน้ำออกได้แบบนี้ค่ะ ก็แหนก็แดงทั้งบ่อเลยค่ะ เคยทำคลิปให้ดูนะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ด้านบนนะคะ ก็ไปดูไปศึกษากันก่อนได้เลยนะคะสำหรับลูกค้ามือใหม่นะคะ ที่ยังต้องศึกษาอีกเยอะนะคะ คือถามว่าการเลี้ยงแหนแดงเลี้ยงยากไหมไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่ายนะลูกค้า <laughs> ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะคะ ถ้าเรารู้วิธีนะคะ รู้นิสัยใจคอของแหนแดงนะคะ ว่าเขาต้องการน้ำเท่าไหร่นะคะ ต้องการปุ๋ยเท่าไหร่ แล้วก็ต้องการดินเท่าไหร่นะคะ อากาศแดดเป็นยังไงนะคะ แดดรำไรหรือว่าต้องการฝนต้องการน้ำเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะเลี้ยงเขาได้นะคะ เลี้ยงเขาได้เป็นอย่างดีก็เข้าใจเขาแล้วมันก็จะไม่ยากเลยค่ะ แต่มันจะติดตรงแรกๆเนาะมันก็เป็นธรรมดาค่ะ แรกๆอะไรที่เรา ลองก่อนเพิ่งลองทำนะคะ ครั้งแรกมันก็ต้อง ธรรมดาเป็นเรื่องยากเป็นธรรมดานะคะ แต่ว่า ในส่วนของเพจของเรานะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ค่ะ ทักมาสอบถามได้ตลอดถึงแม้ว่าแหนของเรานะคะ จะส่งไปแล้วจะส่งสำเร็จแล้วลูกค้าเกิดปัญหาอะไรติดปัญหาอะไรสามารถทักมาถามทางเพจได้ตลอดนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ